นั่งเปลเลี้ยงวัว จ่าฝูงมาเข้าร่ม ไง ร้อนเหรอ หืม เสียงอะไร เสียงดนตรีไทยที่ไหน ใส่เกงช้างมาเลี้ยงวัว สีแดงใช่ หืม ร้อนเหรอ ลูกๆไปไหนอะ นู่นลูกๆนอนเป็นก้อนขี้อยู่นู่น มองเห็นไหมเนี่ย เนี่ย นอนเป็นก้อนขี้อยู่นะ 4-5 ตัวนะ ร้อนจริง พี่ยังร้อนเลย วัวก็ต้องร้อนดิ วัวก็มีหัวใจนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะใหม่ ใหม่เป็นตุ่มอะไรอะ เห็บเหรอ เหนื่อยไหมเป็นจ่าฝูงอะ เหนื่อยไหมจ๊ะ เคี้ยวอะไร บังเพื่อนๆหมดเลยนะ เพื่อนๆกินหญ้าอยู่ รำให้ดูหน่อยสิ ใครเปิดเพลงวะ พอผัวมาแล้วน่ะ พอผัวน่ะ เพื่อนๆ เป็นไงจ๊ะ ร้อนไหมจ๊ะ เหม็นเหล้าอะ เก็บขยะ ขวดเบียร์เขาก็หมดแล้ว เปื้อนเสื้อเต็มเลย เหม็นเลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัย ฟาร์ม บ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย